ยันจังอยู่ไหนหรอว้ายว้ายเจอแล้ว เราเจอผู้คุมแล้วค่ะ ยันจังธานอสเนี่ยเก็บกดมานานแล้ว มาสิจ๊ะผู้คุม ตอนนี้ยันจังอ่ะก็มีอาชีพใหม่แล้วนะคะ ก็คือเป็นผู้คุมในเกม ผู้คุมอะไรก็ไม่รู้ว่าโคตรบื้อเลย บื้อจัด นิ่งไว้ ข้าเคยเล่นเกมนี้มาก่อน ข้ารู้ดีว่าทุกคนต้องตาย เอ้ย ทุกคน อ่ะ พูดถึงเรื่องซีรีส์นะคะที่เป็นกระแสในตอนนี้เนาะก็คือเป็น Squid Game นะคะ และแน่นอนว่าวันนี้นะคะปอจะมาเล่นตัวละครนะคะที่เกี่ยวกับ Squid Game นะคะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ดังมากๆด้วยนะคะ นั่นคือธานอสจ้ะแม่ แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่ตัวละครธรรมดานะคะ คือเขาเนี่ยมาพร้อมกับว่าเราเนี่ยเล่นเป็นธานอสโดยที่เรานะคะจะต้องวิ่งหนีนะคะ ผู้คุมค่ะ แล้วผู้คุมคนนั้นนะคะก็คือยันจังจ้ะแม่เป็นมอดที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ พูดแล้วก็เริ่มเลยดีกว่าเนาะดื้อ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 เรียบร้อย เฮ้ยธานอสเอ้ยโอ้โห ไอ้พวกนี้มันกล้าผลักธานอสได้ไงวะ เอาจริงๆนะ แอบเหมือนธานอสเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราคือหมายเลขสองสามศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นหนุ่มที่เอ่อทำเกี่ยวกับเพลงนะคะ เป็นหนุ่มแรปป่ะ ผมโคตรเหมือนเลยอะ สีผมก็เหมือนนะคะ เสื้อผ้าก็เหมือนด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าปอเนี่ยจำผิดหรือเปล่านะคะ ที่บอกว่าเราต้องวิ่งหนีนะคะ เจ้าผู้คุมนะคะ ก็คือยันจังนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปอไม่เห็นวี่แววของยันจังเลยอะ เราต้องไปตามหายันจังก่อนนะคะ ยันจังอยู่ไหนหรอ ว้ายว้ายเจอแล้ว เราเจอผู้คุมแล้วค่ะ ยันจัง ป้ามและนี่คือหน้าตาผู้คุมนะคะ ที่เราจะต้องหนีนะคะ ไม่นะ ตอนนี้ยันจังอ่ะก็มีอาชีพใหม่แล้วนะคะ ก็คือเป็นผู้คุมในเกม ตาแดงด้วยอ่ะ แถมเสื้อผ้านะคะโคตรเป๊ะเลยอ่ะ อุ้ยวิ่งหนีดีกว่าธานอส ฉันว่านะธานอสแกเนี่ยจะวิ่งหนีอย่างเดียวไม่ได้นะ แกต้องมีวิธีในการกำจัดเจ้าผู้คุมคนนี้ รู้สึกว่ายันจังนะคะ จะเดินเร็วขึ้นมากๆเลยอ่ะ โคตรน่ากลัว ต่อให้ยังไงแล้วเนี่ย ยังไงแกก็เดินตามฉันไม่ทันหรอกนะ เจ้าผู้คุม เบ้ แต่แปลกนะทำไมแกถึงไล่ฉันแค่คนเดียววะทำไมแกไม่เป็นไล่คนอื่นบ้างอ่ะยันจังอ๋อหรือว่าเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยคือผู้เล่นสองสามศูนย์หรือเปล่าน่ะแกก็เลยมาตามแต่ฉันอย่างเงี้ยเราต้องหาวิธีนะคะในการปกป้องตัวเองนะคะจากไอ้ยันจังคนนั้นนะคะนี่ธานอสระวังนะนางเนี่ยมันน่ากลัว ดูสิตอนนี้นะคะมันตามหาปอไม่เจอแล้วค่ะมันไปอยู่ไหนแล้วนะ อืมเฮ้ยมันลงมามันลงมาไปเร็วไปเร็วไปเร็วดีนะที่เราเนี่ยหลบทันนะคะเออปอว่านะเดี๋ยวปอเนี่ยจะต้องไปหาอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวมาดูว่าเอ้ยเอ้า ทำไมนางเข้ามาในห้องนี้วะ เฮ้ยแกจะเก่งเกินไปแล้วธานอสแกห้ามแพ้เจ้านี่นะถ้าแกแพ้แล้วก็แกจะต้องเสียศักดิ์ศรีมากๆเลยแหละนางเนี่ยมันกากเชื่อฉันมันไม่ได้เก่งหรอกเฮ้อวิ แล้วแกก็ไม่เห็นฉันสินะยันจัง <laughs> เดี๋ยวปอจะลองย่องไปข้างหลังนางดูนะคะอะปรึบปึ๊บปรึบอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บผู้คุมอะไรก็ไม่รู้ว่าโคตรบื้อเลยบื้อจัดอ่านั่นนั่นน่านางไม่เห็นเรานะคะทุกคนโคตรเก่งโคตร เฮ้ย มันหันมาพอดีทุกคนฉันว่าฉันเสียเวลามาเยอะแล้วล่ะเพื่อนฉันขอไปเอาอุปกรณ์สักหน่อยก็แล้วกันนะปอไม่รู้ว่าถ้าปอใช้ประแจเนี่ยมันจะช้าไปหรือเปล่านะคะเราต้องใช้วิธีอื่นในการกำจัดนางนี่ดีไหมเออฉันว่านะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเข้ามาเอามีดที่อยู่ในห้องนี้ดีกว่าน่ะเพราะว่าการใช้มีดเนี่ยมันเร็วแล้วก็ง่ายกว่าการใช้ประแจนะคะแต่ตอนนี้เจ้าผู้คุมมันหายไปอีกแล้วหรือว่ามันหาเราไม่เจอวะเฮ้ยวันนี้แหละนะธานอสเนี่ยเก็บกดมานานแล้วมาสิจ๊ะผู้คุมเดินมาเลยจ้ะอันนี้ต่อแตะต่อแตะต่อแตะเอ้ยมาแล้วมาแล้วแหมเข้มมาเลยนะจ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวปอจะมาแอบนะคะเฮ้ยเห็นปะ ไม่น่าเห็นนะนี่ไง นางเดินช้าลงค่ะแปลว่านางไม่เห็นมันไปไหนแล้วนะ นางนี่เนี่ย แอบเก่งจริงเลยเอาล่ะนะทุกคนเฮ้ยสภานักเรียนเดินมาปะโถเอ้ย ไอ้บ้านี่ มาขัดขวางจังหวะอ่ะอยากรู้ว่าถ้าเราโดนผู้คุมยันจังฆ่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงเรามาลองดูกันดีไหมทุกคนเอออยากลองอ่ะยันจังหวัดดีผู้คุมผมยอมมอบแล้วเข้ามาเลยครับ เอื้อ เอ้ยโอ้โหโอ้ ทำไมผู้คุมใจร้ายกับธานอสขนาดนี้ล่ะครับ เอาล่ะ เกมนี้ธานอสจะต้องปิดมันเองครับผม เดี๋ยวเราจะไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ รอบนี้ไอ้ผู้คุมยันจังเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะคะ เราจะมาใช้เป็นของคมนะคะที่แบบว่าใช้ง่ายอ่ะแล้วก็ควักง่ายนะคะ เออเพราะว่านะตอนนี้นางเนี่ยน่าจะอยู่ข้างบนมากกว่านะครับ เดี๋ยวปอจะขึ้นไปหานางแล้วกันนะ ผู้คุมอยู่ไหน ตอนนี้ฉันน่ะพร้อมสู้แล้วนะ ฉันจะไม่วิ่งหนีแกอีกแล้ว แล้วแกก็จะไม่มีสิทธิ์มาควบคุมฉัน มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ว้าย เจอแล้วค่ะทุกคน นางอยู่นี่ค่ะ นางผู้คุมใจร้ายนะคะ เดี๋ยวปอจะมาแอบในห้องนี้ก็แล้วกันนะคะผม หวังว่านางจะไม่เห็นปอนะคะ ไหนวะ มายัง ธานอส ฉันตื่นเต้น รอบนี้แกห้ามตายนะเพื่อน นี่ไง นางมาแล้วค่ะทุกคน เอ๊ะ แล้วนางก็ไม่เห็นเราจริงๆด้วยอะ เดินกลับป่ะ นั่นไง นางเดินมาห้องนี้ค่ะ ก็แปลว่านางเสร็จเราแน่ๆนะคะ ตอนนี้แหละนะ ไอ้ผู้คุม นี่แน่ วู้ฮู้ เฮ้ย ธานอส แกเก่งมากเลยอะ เดี๋ยว อะไรมันจะง่ายกันปานนี้วะ ตอนนี้นะคะ ผู้คุมก็เสร็จปอแล้วนะคะ เป็นยังไงล่ะเฮ้อ บังอาจจะมาคุมฉันหรอฮะ ไอ้ผู้คุมกากาคนเนี้ย ทำอะไรธานอสคนนี้ไม่ได้หรอกนะ ดูนี่สิ ดูนี่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย ปึ้ง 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 เหมือนว่าธานอสนะคะ ก็ทำภารกิจวันนี้นะคะ สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะผม จะว่าไปแล้วก็เป็น MOD ที่แบบว่างานดีโคตรๆเลยนะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ คือจัดเต็มนะ ส่วนผู้คุมนะคะ ก็มีเสื้อผ้าที่ค่อนข้างเหมือนเนาะ คือปอชอบตรงที่เขาเนี่ยเอายันจังนะคะ มาเป็นผู้คุมค่ะ ก็เลยทำให้เอ่อ MOD นี้นะคะ น่าสนใจเนาะเพื่อนๆ วู้ ว้าว ว้าว ฮอฮิฮิ ธานอสตอนถอดเสื้อเหรอเนี่ย หล่ออะไรขนาดนี้คะเนี่ย ธานอส ตายแล้วไปค่ะ อาบน้ำก่อนนะครับ โอ้ สดชื่นจริงๆเลยล่ะ เดี๋ยวพอเราเนี่ยให้ธานอสนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้ว นั่นเลยค่ะ ก็คือเป็นการจบบริบูรณ์นะคะ ไม่คิดเลยว่าการกำจัดผู้คุมเนี่ยมันจะง่ายขนาดนี้นะคะ
A few moments later.
เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ปอได้มาเล่น MOD ที่เกี่ยวกับตัวละครในเรื่อง Squid Game นะคะ แล้วก็เราเนี่ยแถมจะต้องวิ่งหนีนะคะ เจ้าผู้คุมยันจังด้วยนะคะ ถือว่าสนุกมากๆเลยนะคะ คือปอชอบ MOD นี้มากๆเช่นกันนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นอีก MOD หนึ่งนะคะ ที่ปอเนี่ยยกให้ชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่มีเจ้าไหนนะคะที่ทำเกี่ยวกับ Squid Game เลยนะ คือเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าแรกเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน